รีวิวทดลองขับ Yaris Cross สองพันยี่สิบสาม Move to the Max อืม ไม่ Move to the Max ไป วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษเป็นลูกค้านะครับที่สนใจ Yaris Cross อยู่ ซึ่งผมจะชวนเธอไปทดลองขับด้วยกัน และเปิดประสบการณ์การทดลองขับด้วยกันครับ ผมอยู่กับน้องมดครับ นี่คือน้องมดครับ น้องมดครับ วันนี้เป็นการพาไปทดลองขับกับรถรุ่นใหม่
ค่ะ
วันนี้นะครับผมจะพาลูกค้านะครับไปร่วมประสบการณ์ในการทดลองขับกับ Yaris Cross นะครับ สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเรามีลูกค้าเป็นคุณสุภาพสตรีนะครับที่ร่วมทดลองขับไปด้วยกันครับ ตอนนี้เป็นการทดลองขับนะครับ New Yaris Cross ลูกค้าไปร่วมทดลองขับนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับกับในเรื่องของการทดสอบความเร็วก็คือจากจุดหยุดนิ่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรเพื่อทดสอบในเรื่องของสมรรถนะและพละกำลังของเครื่องยนต์ครับ สอบถามในเรื่องของอัตราเร่งครับ หลังจากที่ได้ทดลองกดคันเร่งดูมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ่ารู้สึกว่าเร่งอะค่ะเร่งได้ทันใจแล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เร่งเครื่องแล้วก็จะแซงอะค่ะก็รู้สึกปลอดภัยอะค่ะก่อนหน้าที่จะมา test drive อะค่ะด้วยความที่ตัวรถอะค่ะใหญ่แล้วเครื่องอะค่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าอ่าคิดว่าน่าจะอัตราเร่งอะค่ะน่าจะอืดหรือว่าเหยียบไม่ขึ้นประมาณเนี้ยค่ะแต่เมื่อพอมาได้อ่าลองทดลองขับอะค่ะแล้วก็เหยียบคันเร่งดูขึ้นค่ะอ่าเหยียบแล้วก็เครื่องอะค่ะเร่งขึ้นตามที่เราอ่าเหมือนกับขึ้นตามเท้าไปอะค่ะ
ในเรื่องของน้ำหนักของพวงมาลัยในการควบคุมรู้สึกยังไงบ้างครับ
ในช่วงที่เอ่อใช้ความเร็วต่ำอะค่ะ และก็เวลาที่จะเข้าจุดจอดอะค่ะ รู้สึกว่าพวงมาลัยเบาแล้วก็ควบคุมง่ายค่ะ
ในช่วงในช่วงที่มีการใช้ความเร็วสูงครับพวงมาลัยรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ในช่วงที่เอ่อมีการใช้ความเร็วสูงอะค่ะ พวงมาลัยอะค่ะก็จะมีความรู้สึกว่าหน่วง แต่ว่ามันจะมีความมั่นใจเหมือนกับว่ารถอะค่ะเกาะถนน ยึดถนนแล้วก็ควบคุมง่ายขึ้นค่ะ
ส่วนต่อมานะครับจะมาสอบถามเรื่องของระบบเบรกครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้ขับกันในช่วงที่พื้นถนนแห้งนะครับ ก็มีการทดสอบระบบเบรกไปแล้วครั้งหนึ่ง อยากสอบถามครับว่าระบบเบรกมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ระบบเบรกอะค่ะก็เหมือนอย่างที่คิดไว้เลยค่ะอาพอเราเหยียบเบรกเข้าไปปุ๊บก็มีความรู้สึกว่าเบรกอะค่ะเหยียบแล้วก็ทำงานได้ดั่งใจอย่างที่คิดไว้เลยอะค่ะแล้วก็อะเบรกไปก็คือว่าปุ๊บ แม้จะบนท้องถนนที่จะแห้งหรือเปียกก็ตามอะค่ะ
สอบถามในเรื่องของรัศมีวงเลี้ยว แล้วก็พวงมาลัยในช่วงของการเลี้ยวรถบ้างครับว่ามีอาการและรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
อ่าพวงมาลัยอะค่ะควบคุมง่ายแล้วก็ด้วยวงเลี้ยวที่แคบอะค่ะทำให้เอ่อขับขี่ ในเมืองหรือว่าบนท้องถนนได้อย่างสะดวก แล้วก็ปลอดภัยแล้วก็มั่นใจขึ้นค่ะ อ่ารู้สึกคล่องตัวค่ะจะมุดซ้ายมุดมุดขวาก็ทำได้ง่ายขึ้นค่ะคล่องตัวมากๆเลยค่ะ
และตอนนี้นะครับผมอยู่กับน้องมดหลังจากที่เราไปร่วมเปิดประสบการณ์ในการทดลองขับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะมาสัมภาษณ์น้องมดนะครับว่าหลังการทดลองขับ ให้คะแนนกับ Yaris Cross อย่างไรบ้าง นะครับ อย่างแรกครับในเรื่องของอัตราเร่งรู้สึกประทับใจมากไหมครับ
อัตราเร่งก็ประทับใจมากค่ะเกินคานเอ่อที่คาดหวังไว้ค่ะ
นั่นคือส่วนที่หนึ่งนะครับในเรื่องของอัตราเร่ง ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการควบคุมระบบพวงมาลัยรู้สึกไงบ้างครับ ถ้า สิบ คะแนนให้สักกี่คะแนนนะครับ
เอ่อพวงมาลัยใช่ไหมคะให้สิบเต็มสิบไปเลยค่ะ
ให้ สิบเต็มสิบนะครับ และเรื่องสุดท้ายครับ นั่นคือในเรื่องของระบบการเบรกนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีรถคันนี้ ระบบเบรกมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ หลังจากได้มีการทดลองขับครับ
อ่าในระบบเบรกเนี่ยใช่ไหมคะมั่นใจที่สุดเลยค่ะระบบเบรก
โอเคครับ และนี่คือความเห็นส่วนตัวของลูกค้าที่มาทดลองขับกับ New Yaris Cross ในวันนี้ครับ แล้วก็ข้อมูลดีๆสาระดีๆคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ หรือใครที่ชอบอยากจะเข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์กันได้ในช่อง YouTube กับอาจารย์กุ้งครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ต้องลาไปก่อนพร้อมกับน้องมดนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ